ใช้กลางมาอีกแล้วนี่ Street Fighter Five ออนไลน์ วันนี้เจอสุดยอดในประเทศไทยขณะนี้แต้ม เจ็ดพันห้าร้อย ระดับแพลตินัมน้อง mindrpg นั่นเอง Casual Match เล่นขำๆ ไม่มีกินแต้ม เรามาดูกันว่า ระดับประเทศ อันดับหนึ่งตอนนี้ โหดร้ายขนาดไหน ผมมาเตะตัดล่าง ตีเข่าต่อย ยังดูท่าทีอยู่ โชว์หนึ่งที น้องมาจับทุ่มวืด ข้ามหัว คอมโบสามจังหวะ กระแทกออกมาหนีก่อน ตอนนี้เราก็ โดนเละครับ เละ เต็บดีมากไม่ค่อยมีจังหวะให้เสีย ตีเข่าต่อย ฟาดมันหนึ่งที กินเฟรมแล้วก็ตามด้วย อี เอ็กซ์ สุดท้ายเป็นคอส หน้าแหก เละตุ้มเปะ ยกที่สอง โผล่มาเปิดด้วย อี เอ็กซ์ แล้วตบ เตะกลาง ต่อยกลาง ต่อยกลาง ต่อยแรง ต่อยกลางแล้วก็ โอ้ย ดูไม่ทันเลยทีเดียว ขอผมสวนหน่อย โอ้ย เละแล้ว ตีเข่าต่อย สวนได้แล้ว ได้นิดเดียว แอะ โอ้ เจ็บหนัก ทำไรดี ชีวิตนี้ เอาละครับ แม่ เละตุ้มเปะ พ่ายแพ้อย่างง่ายดาย อ่ายกต่อไป เอาเป็น rankedmatch เหรอ <laughs> นึกว่าเป็น casual match ไม่เป็นไร สู้ต่อไป เสียแต้มเดียว คุ้มมาก โชริเคน เตะกลาง เตะว่าว โดนคอมโบ โอ้ย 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 เละตุ่มเปะ โอ้ย แกทุ่มเร็วมาก อ่า ตายแล้ว โอ้ my god ยกสุดท้าย ข้ามหัวแซะ โอ้ยโดนเตะล่าง full combo ตีเข่าสวน full combo มึนเลย จบกันชีวิตนี้ สาม combo ไม่ทำอะไรโดนทุ่มเลย เละ เละ เละไม่เหลือซาก ลาก่อย เละตุ้มเป๊ะเลยกระทั่น สำหรับวันนี้ก็ น่วมกันไปเพียงเท่านี้